โหดิเคเนี่ย ปังปังปังจุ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  มาดิมาดิ สวยนี่แน่เรียบร้อย ตุยไปซะเฮ้อ ดาบอินมะฮาคิราชันสุดโหด คินมาปิ้วเอ๊ แตกเลยครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะท่านผู้ชมนะมีเล่นในส่วนของ มือถือ iOS Android และคอมพิวเตอร์ PC นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเตอร์คนดูเด้อบอกเลยว่ามันจะจัดวันนี้เราจะมาเล่นตัวโซโลภาควาโนะคุนิกันนะท่านผู้ชมนะตัวเนี้ย ตัวหัวเขียวๆเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าตึงจัด มาคนดูเราจะโชว์เทพโชว์ตึงสักหน่อยละกันอย่าจิ้ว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 สวย บงอุ้ย บ้าเอ้ย สวย นี่เนี่ยเตะเลยครับทีหนึ่ง อุ้ยโอ้โห มันมุดไวจังวะ ไอ้จิ๊กนี่ ย่อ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  อีโชลิวสวยซับอาจารย์ตัวเองคนดู ชอบจัดเลยว่าซับอาจารย์ตัวเองจิ้ว สวย ตองตองสวย เฮ้ยปึ๊บ ว้า โอ้โหโดนดัน เอาเว้ยเอาเว้ย เด็กนี่มันเจ๋งจัดเลยนะเนี่ย โอ้ โหโอ้โห เฮ้ยแตกเลยเว้ยเป็นไปได้ยังไงโซโลของเราโอ้โหโดนดาบรำเลยกู เดี๋ยว ฟอน แหวง เดี๋ยวจะซาก เอาว่ะเอาว่ะ ชัว พาแล้วน้อง โจโจโจ มุดสวย นี่เนี่ย สวยแตกยาฮูอย่านะจับอย่านะจับบอกเลย สวยนี่ดิ โจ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 นี่ดิเป็นไงนะเจอสเต็ปครับสวยโพงบางโพงบาง เอาว่าเอาว่าชุดเดียวชุดเดียวแตก ชุดเดียวจบจัด นี่เลยครับสวย เอาดิเอาดิวู้ฮู้ ลูด มาดิ สวย สวยโอ้โหเล่นแทงโคตรผิวเราอะ <laughs> เอาดิ โอ้โซโลไม่โหดกูเล่นแทงก็ได้วะ โอ้โห โอ้ยกำลังจะช่วยเข้าไปจวดจวดมันซะหน่อยนะคนดูนะ เฮ้ย เอา โอ้มันดันถีบเข้าระยะมันอีกคนดู มุมนี้ เรียบร้อยครับสวย ถีบไปก่อนถีบไปก่อน โอ้ไอ้นี่มันมีของจัดเลยนะคนดู นี่ผมอุตส่าห์มุดนะเมื่อกี้นี้ เจอดาวรั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงักที่ทีสถาน นี่เลยครับสวย ว้าแย่จัง อ้าว มึงยืนทำไมวะน่ะ เออ นี่เนี่ยเอาดิ พี่คิดว่าพี่มีคนเดียวเหรอ เอาดิสวย เอาดิ สวย บาไกยโลทีนึง มันยังไม่หมดอีกหรอวะคนดู เรียบร้อยเนี่ยครับอย่างนี้ <laughs> อย่าครับอย่าครับเวเว ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่กดต่อรัวๆไม่โลแล้วนะ กลางคืนนี่มันมีคนเก่งแค่นี้หรอวะคนดู ไม่ไหวเลยนะครับถ้าจะมีคนเก่งแค่นี้นะบ้าค่ะ เจอดาวรั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงักทีสถานจั่วจั่ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเจอพ่อใหญ่ไคโดกู สวย เฮ้ยจะก็ skill อะไรวะคนดูเมื่อกี้นี่ เอาจัดเอาจัดคนดู พ่อใหญ่ไคโด ตัว นี่สวย สวยอีกโชลิวสวย อ้าวกดเกินอีก มาใหญ่ไคโด นี่ โอ้ โอ้ยไอ้ skill เนี่ยมันคืออะไรวะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ใช้เซ่น่ะเฮ้อกูแตกเลย อะไรวะ น่าจะหมดแล้ว skill ใช้แซ่เนี่ยเจอผู้ใหญ่พ่อใหญ่ไคโดเข้าไป มีอีกแล้ว สวย พ่อใหญ่ไคโดเกียชาเราต้องมุด ก็จะมาเล่นโซโลโชว์เทพซะหน่อยคนดูจบแล้ว เอาดิ พ่อใหญ่ไคโด แตกไปซะพ่อใหญ่ อะไรวะ นี่ไอตัวนี้ต้องระวังให้ดีคนดู นี่เนี่ยลูดก่อนเลยสวย เอาดิโยโฮ ปั๊บชุดใหญ่หน่อย นี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดู พอได้แบบลดเลือดมันแบบแรงๆเลยแหละ เว้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เนี่ยรูดสวย อะไรหรอโซโล เรียบร้อย สเต็ปดีสเต็ปดี นี่รูดเลยครับ มาดิมาดิ สวย เฮ้ยกดออกเลย <laughs> ก็จะมาโชว์โซโล่ซะหน่อยแม่งกดออกเฉยเลยว่ะปะโถเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดูเน้นเล่นเร็วฮะ เจอดาวรั่วต้องรีบสกัดโอ้โห ชิกกี้เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่แบบเล่นถ้าผมเจอแล้วผมไม่ค่อยอยากจะสู้เท่าไหร่นะคนดูนะ เพราะมันเล่นด้วยยากนะครับ อ้าวกดออกเลย What the heck อ้าวทำไมพี่กดออกไวจังบุย What the กดออกไวจังวะ กดออกไวมากๆเลยอ่ะ อันนี้ผมมาไล่เลยเล่นเก็บ แบบรายสัปดาห์นะท่านผู้ชมนะ เจอดาวรั่วต้องเลี้ยงสกัดที่มันชะงักที่สถานแต่ตามรังควันให้ทำการตอกหน้ากลับไปเจอดาวรั่วต้องรีบสกัดจุกกู มาเว้ย เอาว่ะจุจุจุจะจะจะจุจะ สวย โอ้ สวยครับ เจอดาวรั่วต้องรีบสกัด ให้มันชะงักที่สถานนี่นี่สวย สวย คุกชูริว โอเดเคเนี่ย อู้สับไม่โดน นี่โดน โอ้ปะเป๊ะปื้อ สวย เอาว่ะเอาว่ะโหดจัดโหดจัด สวยเสยได้ดิ โหดีเคเนี่ยปังปังปังโจะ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  มาดิมาดิ สวยนี่แน่เรียบร้อย ตุยไปซะเฮ้อ ดาบอินมะฮาคิราชันสุดโหด คินมาปิ้วเอ๊ แตกเลยครับ <laughs> easy มาเว้ยมาเว้ย สวย โอ้ดีคิดิอุ้ย คนดูเมื่อกี้นี้เรากัดจะนั่นซะหน่อยโอ้ตกสภาวะหวาดกลัวเลย เยอะ สวย เมื่อกี้นี้กดตีไม่ทัน สับอีกทีนึง เตย สวย ว้า ที่ประมาณได้อยู่ครับคนดูนะ นี่นี่ สวยนี่ดิ โดน ตรง เรียบร้อยครับถึงกระแตกแค่นั้นแหละ โอ้โซโลเราโหดจัดเลยนะคนดูโซโลมาไล่แบบเก็บลงเก็บแรงนะ เอาเว้ยเอาเว้ย นี่โดนปั่นไปก่อนครับสับหนึ่ง สับสองอีกโชริว สวย skill ไปก่อนว้า สวย ปั่น นี่ โอ้เด็กเคเนี่ย ตรงๆ เสิร์ฟไปก่อนครับคนดู หัวจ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 ัวสับเมียเก่าคนดู สับเด็กเก่า เจอดาวรั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงักทีสถาน สับโชว์เรียบร้อยครับ โหดจัดโหดจัดรัสเซีย เอาเว้ยเอาเว้ย กดต่อไม่รอแล้วนะคนดู อิตาโดริโกต่อยาฮู <coughs> มาว่ะมาว่ะ เว้ยเจอของจริงนะนี่คนดู สวยนี่ดิ นี่ดิ นี่ดิสวย อะไรหรอ สวยครับ เอาดิ ชงหนึ่ง ชงสอง สวยอุ้ย นี่นี่ครับเตะได้อยู่ เอาไปกิน โอ้ย สวย เรียบร้อย ได้เรื่องได้เรื่องคนดูได้เรื่องได้ราวอยู่นะ วับ โอ้ โอ้ โหโดนจับกดโคตรโหดอะคนดูเมื่อกี้เนี่ย skill อะ เฮ้ยแกมุดมาได้ไงวะ ผมเจอตึงอะคนดูรอบนี้ กระจกแตก โอเคนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยแล้วก็พอสู้ได้อยู่ เจอดาวรั่วต้องรีบสกัด นี่ ไหว โอ้ อันนี้มันรอนานแล้วคนดู skill เอาดิเอาดิสวย ได้มุดอยู่ได้มุดอยู่ นี่ สวยได้มุดอยู่ได้มุดอยู่ แกเล่นแซบอยู่นะคนดูปอง เปงโปง ฟางสวยนี่ดิฮ่าเรียบร้อย เอสเลยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว โซโลภาควาโนะคุนินะกับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ